สวัสดีเช้าวันเสาร์นะฮะ กับ Atom Moza ฮะ วันนี้ฮะเราพามากินสเต็กนะ ซึ่งเป็นสเต็กที่เฮ้ยผมไม่ได้กินนานมาก เมื่อก่อนเขาอยู่แถวแถวฟ้าฮ่ามนะฮะ แต่ตอนนี้เขาย้ายร้านมาใหม่นะฮะ ร้านเขาอยู่ตรงนี้ฮะ เย้ใกล้บ้านผมเลยแถวแถวตลาดสามแยกนะครับ เมื่อก่อนจะร้อยเท่าไหร่อ่ะประมาณ130กว่าบาท140ใช่ไหมแต่ตอนนี้จะขึ้นมาเป็น188บาท ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แต่เดี๋ยวไปดูว่าคนจะเยอะไหม โอ้คนหนักเนอะ สเต็กครับ
กี่ที่คะ
ไอ้ค่ะ
กี่ที่
หนึ่งที่ครับ
188
เอ๊คนละครึ่งนะเจ้า
ได้
บรรยากาศดีมากนะฮะ ถ่ายวิดีโอได้ไหมน้อง
ได้ค่ะ
มาเปิดได้เมินหรือยังอะเจ้าที่เนี่ย
ตรงนี้ประมาณ3 เดือน
อ๋อ3 เดือนเนาะ นี่ลายแทงใหม่ จาก188บาทเหลือ94บาทนะ เอาน้ำก่อน โอ้188บาทนี่มีน้ำให้กินแบบเยอะแยะเลยฮะ
เพิ่มนะคะมีด้วยค่ะ
แนะนำให้มาตอนเที่ยงๆก็ได้ฮะ คนไม่เยอะดีเนี่ย คนก็แต่ที่เขาจะเล็กๆหน่อยนะ ก็ต้องจองที่ดีๆหน่อย ใช่ เดี๋ยวเราไปดูอาหารดีกว่า จัดไปจ้ะ เนี่ยผมชอบที่สุดของบราวนี่คือตรงไหนรู้ไหมนี่ตำนานที่ยังมีลมหายใจฮะ สดๆออกจากเตาเลย จะมีคนทำอยู่ข้างในนะฮะ สุดยอดแจ่มมาก กินแบบ ออกเตามาเลย สุดๆจริงๆ ความสุขจริงๆของการกินสเต็กคืออย่างเงี้ยฮะ ออกจากเตาแล้วลงมาเลยสไลด์ลงมาเลยนะ โอ้โหสีสันสวยงามน่ารับประทาน นี่ก็จะเป็นจานที่3ที่อะตอมได้ทำให้มันน่ากินขึ้น <laughs> จาก2จาน กินแต่เนื้อ กินแต่หมูกินแต่ไก่กินแต่ปลา ชอบอีกอย่างคือน้ำไม่อั้นนะเนี่ยข้างนอกก็มีนะนั่งแบบนั่งสบายมาก ตอนเย็นๆคุณอาจจะมานั่งชิลกับเพื่อนก็ได้ฮะดูรถติดกันไป นะข้างนอกนี่บรรยากาศดีเหมือนกันนี่ ชิลเลยนี่นั่งสบายๆชิลๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย ยังอะประมาณเที่ยงกว่า คนก็น้อยนะก็ขนาดวันเสาร์นะผมนึกว่าคนจะเยอะแต่ตอนเย็นอะคนน่าจะเยอะมากฮะต้องสำรองโต๊ะด้วยนะ เย่สงครามสงบนะฮะตอนนี้ แน่นมาก อ่ะกลับกันเถอะ ก็สุดท้ายแล้วนะอิ่มมากก็ท่านใดสนใจนะก็เรียนเชิญได้สเต็กบราวนี่นะครับนี่ร้านตรงนี้ฮะเวลาเปิดปิดของเขาเนี่ยนะครับก็มี2ช่วงนะช่วงแรกก็ประมาณสัก 11 โมงฮะถึงบ่าย2นะครับอีกช่วงหนึ่งก็4 โมงเย็นนะครับถึง3 ทุ่มนะฮะ ก็วันนี้มาถ่ายเล่นๆอยากพาเพื่อนๆมาเขาเรียกว่าหวนคืนบรรยากาศเก่าๆที่สมัยเราเป็นเด็กเราแบบไปกินแถวน้ำปิงไปกินแถวแยกศาลเด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอิ่มแล้วจ้าเดี๋ยวไปทำงานต่อเย่ บ๊ายบายจ้า